Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu mātāpitaro. ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ me ñātīnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu ñātayo. ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe devā. ขอให้เทวดาทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbapetānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe petā. ขอให้เปรตทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe verī. ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbasattānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe sattā. ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Sukhitā hontu จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจเถิด ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Sabbadukkhā pamuccantu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ให้รักษาตนพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Laddhasampattito mā vigacchantu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พลัดพรากจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti.
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในบัดนี้ และบุญทั้งหลายเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo. ชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักทั้งผู้มีบุญคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā. ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น Aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ. สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ซึ่งเป็นกลางและเป็นเวรกัน ที่ดำรงชีพอยู่ในโลกนี้ Te bhummā catuyonikā. ที่เกิดในภูมิสามและเกิดในกำเนิดสี่ Pañcekā catuvokārā. มีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ Saṃsarantā bhavābhave. ที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme. สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว Anumodantu te sayaṃ. ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti. ก็สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ. ขอให้เทวดาทั้งหลาย พึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā. จงอนุโมทนาบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วเถิด Sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino.
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Khemappadañca pappontu และจงถึงซึ่งทางอันเกษมสุขเถิด Tesāsā sijjhataṃ subhā ขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงสำเร็จผลเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ